สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่พักบ้านภูเลรีสอร์ท อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศตรงนี้ก็เหมือนเมืองนอกนะฮะเหมือนอยู่ยุโรปเลยนะฮะทุกคน แต่ก็มีบางเรื่องที่ไม่เข้ากับบรรยากาศก็คือเรื่องของอากาศนะฮะเพราะว่าวันนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนมากนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทะเลนะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเข้ารีสอร์ทกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีสระว่ายน้ำนะฮะ แต่ว่าสระว่ายน้ำก็เล็กไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มีบ้านพักเรียงรายนะฮะ ก็เป็นรีสอร์ทที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะทุกคน วันนี้เรามากันทั้งหมด 40 ท่านนะฮะ ก็น่าจะพอดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกห้องพักนะฮะทุกคน แล้วก็มี welcome drink ด้วยนะฮะ มีเฉาก๊วยนะครับ เป็น welcome drink ในวันนี้นะฮะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินเฉาก๊วยนะฮะ เฉาก๊วยแก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ หอมหวานเย็นชื่นใจนะฮะทุกคน ก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ลงไปถึงชายหาดนะฮะ บรรยากาศก็สวยเหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะฮะ เหมือนอยู่ต่างประเทศนะครับ แต่ข้อเสียก็คืออากาศร้อนไปนิดนึงนะฮะทุกคน อาทิตย์นี้ที่มาก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษาแล้วนะฮะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วนะครับ เดือนพฤษภากรมอุตุก็พยากรณ์ว่าเดี๋ยวก็จะมีฝนนะฮะ เอลนีโญก็กำลังจะผ่านพ้นไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ ลานีญานะฮะ ฝนก็จะได้ตกเต็มที่นะฮะทุกคน หลังจากที่เราแล้งมาประมาณปีกว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องพักกันนะฮะทุกคน
สี่คนใช่ไหม
ก็เป็นห้องพัก4คนนะฮะทุกคน ห้องพักรวมนะฮะ ก็เป็นห้องสีเขียวห้องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องพักกันนะฮะ ก็เป็นห้องพัก4คนนะฮะทุกคน โอ้โห ตรงนี้ก็มีบ่อน้ำด้วยนะฮะ ข้างหน้าก็มีอ่างล้างมือ มีที่ให้นั่งนะครับ บรรยากาศก็ดีเลยทีเดียวนะฮะทุกคน ห้องพักก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ โอ้โห เพื่อนๆดูสิ บรรยากาศแบบนี้คล้ายๆอยู่ต่างประเทศนะฮะ คล้ายๆอยู่ยุโรปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าห้องพักกันเลยนะฮะ
สามคนนะ
เขาก็เปิดประตูเรียบร้อยนะฮะ พอเข้ามาแล้วนะฮะ ก็สัมผัสได้ถึงความเย็นนะฮะ เพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากนะครับ ห้องก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะฮะ มีทั้งหมดสี่เตียงนะครับ เป็นเตียงคู่นะฮะ นอนได้สบายๆนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็นอนหนึ่งเตียงนะ หนึ่งคนต่อหนึ่งเตียงนะครับ
เอาแล้วพี่คนนั้นนะ
แล้วก็มีตู้เย็นนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตู้เย็นมีอะไร โอ้โห ตู้เย็นก็มีน้ำเปล่าหลายขวดนะฮะ เป็นน้ำสิงห์นะครับ น้ำดื่มตราสิงห์นะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องฟรีซนะฮะ แล้วก็มีอ่างล้างมือนะครับ มีห้องอาบน้ำนะฮะ นี่นะครับ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็มีสองห้องนะฮะ แล้วก็มีห้องชักโครกนะครับทุกคน ชักโครกก็มีสองห้องนะครับ เช่นกันนะฮะ
อันนี้จะมานี่เลย ที่นอนตรงนี้ ที่นอนห้องน้ำ
นอนสี่คนก็ใช้ห้องน้ำคนละสองห้องนะครับ ก็ต่อคิวไม่นานนะฮะ เวลาอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีที่ให้แขวนเสื้อผ้านะครับ
รีวิวจบยัง
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับภูเลรีสอร์ทนะฮะ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไร ไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดี